Rabbit shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดตามร่างกาย รุนแรงกว่าภัยเงียบ อย่าปล่อยให้สายจนเกินแก้ วันนี้ค่ะกับ Rabbit Shopping มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูกระดูกและข้อเข่าเสื่อม AB Softgel Total Oil มามอบให้ถึงบ้านพ่อจ๋าแม่จ๋าแล้ว เราคัดสรรรวบรวมน้ำมันสกัดเย็นถึง เก้า ชนิด จากสารสกัดธรรมชาติแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงและหายาก ใหม่ สด สะอาด บริสุทธิ์ทุกหยด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูกระดูกและข้อเข่าเสื่อม AB Softgel Total Oil ขอเป็นตัวช่วยในการฟื้นฟูสุขภาพ และพร้อมเดินเคียงข้างกันตลอดไป
AB Soft Gel Total Oil มันรวมอยู่ใน softgel เม็ดนี้เลยนะคะ ทานยังไงก็วันละหนึ่ง softgel เท่านั้น หนึ่งกระปุกเนี่ยทานได้ สามสิบ วัน เพราะมันมี สามสิบ softgel ถ้าเกิดสัมผัสแรกที่คุณทานไปเลย สามสี่ วันแรกเนี่ยนะคะ ทานไปปุ๊บนะคะ เราจะหลับลึกตื่นมาสดชื่น สบาย ทำงานคล่องตัว และไอ้ที่เราปวดข้อปวดเข่าของเรานะ ที่เราเดินเยอะๆ หรือว่ามันจะต้องใช้ร่างกายหนักๆเนี่ยนะคะ พวกข้อเข่าของเราเนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะรู้สึกค่อยๆดีขึ้น และที่สำคัญนะคะ เพราะน้ำมันมันเยอะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม มันจะทำให้สมองของเราเนี่ยนะคะ ดีนะคะ สายตาของเราเนี่ยชัดใส เพราะฉะนั้นหลายๆคน อุ้ยถ้าเกิดว่าจะเป็นเบาหวานคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดมันทานได้ไหม ทานได้ เขาช่วยบำรุงด้วยนะคะคุณผู้ชม เมย์อยากให้หลายๆคนนะคะ ได้ลอง เพราะว่าเป็น softgel ที่เม็ดเล็ก ทานง่าย
AB Softgel Total Oil ค่ะ ได้ทานมาสักระยะหนึ่ง แล้วปรากฏว่าไปพบคุณหมอ น้ำตาลจากที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ลดเหลือ หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ รู้สึกว่าทานแล้วโอเค แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มั่นใจค่ะ ว่าช่วยเบาหวานในระดับหนึ่ง
วันนี้คุณจะหายได้อาการดีขึ้นได้ สุขภาพดีขึ้นได้นะครับ และ Rabbit shopping มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูกระดูก และข้อเข่าเสื่อม AB Soft Gel Total Oil รวมน้ำมันสกัดเย็นถึง เก้า ชนิดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่สดสะอาด บริสุทธิ์ทุกหยดครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และที่สำคัญวันนี้คุณผู้ชมค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ พิเศษสุดๆเลยกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ฟื้นฟูกระดูกและข้อเข่าเสื่อมกับ AB Soft Gel Total Oil วันนี้คุณผู้ชมได้ไปจำนวน หนึ่งร้อยสอง softgel ทานกันยาวๆ ทานกันต่อเนื่องได้ถึง สาม เดือนเต็มๆ ให้คุณจ่ายแค่ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับพลอยลี่และพี่สองกับ Rabbit Shopping เพื่อนซียี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
โอ้โหนะฮะ
แน่นอนเลย
แน่นอนเลยท่าน่ารักมากนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เจอเราสองคนแบบนี้คุณผู้ชมค่ะแน่นอนเลยว่ามาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ
ฮะ
แล้วก็สุขภาพดีๆ พี่สอง
ใช่แล้วฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของไขข้อ
กำลังจะถามน้องพลอยลี่อยู่เพราะเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมเองเนี่ยนะฮะก็เกิดปัญหานี้เรียกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วเรื่องของไขข้อปัญหากระดูกข้อเข่าต่างๆรวมไปถึงหลายๆคนเนี่ยเป็นมานานแล้วสำหรับโรครูมาตอยด์ก็ดี
อืม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะหรือว่าโรคเกาต์ก็ดีโอ้โห
โอ้โห พอพูดแบบนี้ การกิน การอยู่ การใช้ชีวิตคุณผู้ชมขาส่งผลหมดเลย โดยเฉพาะเรื่องของไขข้อเรื่องของกระดูกที่พี่สองบอกไปเมื่อสักครู่ ไม่ได้เกิดปัญหานี้ขึ้นกับแค่คนที่มีอายุผู้สูงอายุนะคุณผู้ชมขาลดหลั่นกันลงมา
เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับคุณลูกค้าคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านครับวันนี้สินค้าของเราแน่นอนเรื่องของคุณภาพเนี่ยนะครับต้องดีมากๆอยู่แล้วแหละนะครับวันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูกระดูกและข้อเข่าเสื่อมนะฮะ
อืม อืม
AB Softgel Total Oil นะฮะขวดนี้เลยนะฮะกระปุกนี้เลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะใช้วิธีการสกัดเย็นนะฮะเพื่อคงคุณค่าของสารสกัดต่างๆให้คุณผู้ชมให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับได้คุณประโยชน์ของน้ำมันแบบครบถ้วน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ที่มาจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับสองย้ำแบบนี้นะครับเขาเนี่ยผลิตใหม่ทุกวันนะฮะ
อืม อืม ว้า ว
ผลิตเราไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์ที่แบบผลิตใหม่ทุกวันแบบนี้นะคุณผู้ชมครับเขาได้ผลิตใหม่ทุกวันนะครับวันต่อวันเลยทีเดียวนะครับเพื่อได้ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับผมที่ยังคงความสดใหม่สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์นะฮะ
ถูกต้อง ค่ะ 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 อืม แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมขาบอกตั้งแต่ต้นรายการเลยดีกว่าว่าโปรโมชั่นที่ดีที่สุดอยู่ที่หน้าจอแล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมขากับตัว AB Softgel ของเรา หนึ่ง กระปุกคุณผู้ชมมีทั้งหมด สามสิบ softgel ปกติราคากระปุกละนะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้พิเศษให้พ่อจ๋าแม่จ๋าตัดสินใจซื้อตอนนี้เลย เพราะว่าซื้อ สองแถมเพิ่มอีกหนึ่งได้ไป สาม กระปุกยังไม่พอคุณผู้ชมขาโทรเข้ามาเดี๋ยวนี้แถมแบบซองเพิ่มไปอีก สี่ ซองคุณผู้ชมค่ะซองละ
อือหือ
สาม softgel เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมค่ะให้คุณผู้ชมไปเลยในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพี่สองคุ้มค่ามากๆใช่แล้วและคุณผู้ชมค่ะจำนวนเม็ดกันบ้างดีกว่าที่วันนี้ได้ไปคุณผู้ชมค่ะอยู่ในมือพลอยลี่แล้วทั้งหมดที่วันนี้คุณผู้ชมได้รับไปนะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยสอง
โอ้โห งั้นก็ปรบมือให้เลยนะฮะ ครับ
softgel รับประทานได้ต่อเนื่องยาวนาน สาม เดือนกับ สิบสอง วันจากราคาเต็มราคารวมอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ด บาทแต่วันนี้พิเศษจริงๆคุณผู้ชมค่ะแต่ให้ในเฉพาะรายการเท่านั้นคุณจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นกับการดูแลไขข้อแบบองค์รวมเลยค่ะ
AB Softgel Total Oil ค่ะ ได้ทานมาสักระยะหนึ่ง แล้วปรากฏว่าไปพบคุณหมอ น้ำตาลจากที่ ร้อยสามสิบ ลดเหลือ ร้อยสิบห้า ค่ะ รู้สึกว่าทานแล้วโอเค แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มั่นใจค่ะ ว่าช่วยเบาหวานในระดับหนึ่ง
คุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูกระดูกและข้อเข่าเสื่อมนะครับ AB Soft Gel Total Oil นะครับสารสกัดหลักของเขาเนี่ยคือน้ำมันมะพร้าวและน้ำมัน Evening Primrose นั่นเองนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
และสารสกัดเพิ่มเติมนะอีกกว่า เจ็ด ชนิดนะฮะต้องบอกว่าจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะน้องพลลี่ฮะคุณผู้ชมครับ
ดีมากคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญพี่สองรับประทานง่ายมากๆคุณผู้ชมค่ะเพียงวันละหนึ่ง
อ่า
softgel แบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคุณผู้ชมค่ะพอมันเป็น softgel แบบนี้และเป็น
ครับ
softgel ที่ต้องบอกเลยว่ามีคุณภาพสูงก็คือไม่ตกค้างอยู่ในร่างกายของเราด้วยคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญก็คือในหนึ่ง softgel คุณผู้ชมเดี๋ยวพลลี่จะบีบให้ดูว่าน้ำมันที่ออกมาต้องบอกเลยว่าใสบริสุทธิ์เหมือนกับน้ำมันในถ้วยนี้เลยอันนี้เราก็สาธิตให้ดูแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า
โอ้โห
บีบออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องบอกเลยว่าพี่สองบางทีอยากดูแลตัวเองแต่เป็นคนที่รับประทานอาหารเสริมยาก
ครับ ครับ
ตัวนี้รับประทานได้อย่างง่ายดายเลยคุณผู้ชมค่ะไม่มีกลิ่นรบกวนเลย
จะบอกงี้ครับว่าทีมงาน เอ บี เนี่ยได้ไปติดตามอาการของลูกค้ามาน้องพลอยลี่
ว้า ว
ดูแลนะครับผมโหอย่างใกล้ชิดนะดูซิว่าเฮ้ยเขามีสุขภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เขามีภาพมาฝากกันด้วยไปชมกันเลยครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็จะไปพบกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะของ AB Soft Gel Total Oil นั่นเองค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าอัปเดตชีวิตสุขภาพของเขานิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างพี่ก้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ใช
เป็นยังไงบ้างสุขภาพตอนนี้
่ ตอนนี้ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเนาะ
ค่ะ เมื่อก่อนไม่ไหวเหนื่อยทำอะไรก็ไขข้อ
อ๋อ
ขึ้นบันไดไม่ได้เลย
ค่ะ โอ้
ขามันไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ คือเหมือนกับว่าเมื่อย
ค่ะ
บางครั้งแล้วมันก็ล้าวลงตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อข้อเข่ายังดีอยู่ไหมก่อนหน้านี้
ตอนนี้ตอนก่อนหน้านี้ไม่ดีค่ะ
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้
ปวดจริง
ตอนนี้แบบว่าดูสดชื่นสดใสมากเลยเดินสามชั้นสบายๆเลยแล้วเป็นยังไงคะทานไปแล้ว
ๆแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นนะคะ
แล้วทานยากไหมพี่ก้อยตัวเนี้ย
ไม่ยากค่ะ ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้
อ่าค่ะ
วันละหนึ่งเม็ด
อืม
มันก็ไม่มีรสไม่มีกลิ่นนี่ค่ะ
อ๋อเหรอเพราะเดี๋ยวมันเป็นแบบเม็ดเม็ดแบบเป็น softgel อะกลัวว่ามันจะเป็นแบบ
ค่ะ กลืนได้ง่าย ทานเข้าไปเลยดื่มดื่มน้ำ
เพราะว่าเขามีสารสกัดเยอะใช่ไหมเพราะกลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะมีกลิ่นมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ ไม่ค่ะ
โอ้ทานง่ายเลย
ใช่ค่ะ อยากเชิญชวนให้ทุกคนที่นะรุ่นรุ่นแบบเนี้ย
ค่ะ
<laughs> ได้ตัวนี้ไม่อุปสรรคเลยค่ะ
พอเห็นแบบนี้แล้วไม่แปลกใจเลยทำไมเขาถึงเป็นสินค้าขายดีที่วันนี้ใครยังไม่ได้ลองนะต้องลองเลยเพราะว่าสารสกัดที่สองเป็นหัวใจหลักเลยคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูกระดูกและข้อเข่าเสื่อม AB Soft Gel Total Oil กระปุกละ สามสิบ softgel ราคาปกติกระปุกละ สอง พันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้พิเศษครับ ถ้าสั่งซื้อ สอง กระปุก รับฟรีทันทีอีก หนึ่ง กระปุก ถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการทันทีตอนนี้ รับเพิ่มแบบพกพา ซองละ สี่ ซอฟเจล อีก สาม ซอง มูลค่าซองละ หกสิบเก้า บาท รวมทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ด บาท อย่างที่บอกว่าวันนี้พิเศษจริง ๆ ครับ ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้เราให้เป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นครับ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ at Rabbit shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ วันนี้คุณจะหายได้อาการดีขึ้นได้ สุขภาพดีขึ้นได้นะครับ และ Rabbit shopping มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ฟื้นฟูกระดูก และข้อเข่าเสื่อม AB Soft Gel Total Oil รวมน้ำมันสกัดเย็นถึง เก้า ชนิดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่ สด สะอาด บริสุทธิ์ทุกหยดครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมาถึงตรงนี้นะใครหลายๆคนบอกว่าไพลี่แล้วใครบ้างล่ะที่เหมาะจะรับประทานต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเอาจริงๆนะเหมาะสำหรับทุกคนเลยคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของไขข้อหรือว่าต้องการจะกินบำรุงรับประทานดูแลร่างกายเพราะว่าไพลี่จะบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าที่สำคัญก็คือตัวของ AB Softgel ของเราคุณผู้ชมรับประทานง่ายมากๆใครที่บอกว่าเป็นคนรับประทานยากมากๆโดยเฉพาะเรื่องของกลิ่นบอกเลยว่าไม่มีกลิ่นออกมาและยิ่งเขาทำเป็น
อืม
softgel พี่สองค่ะต้องบอกเลยว่าเวลาที่ไหลลงคอเราจิบน้ำตามนิดเดียว
ครับ อ๋อ เป็นไงฮะ
รับประทานลงไปแล้วคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าทานง่ายจริงๆพี่สองค่ะ
โอ้โห ดีมาก ครับอ่ะเดี๋ยวเสริมน้องพลอยลี่สักนิดนึงฮะคุณลูกค้า คุณผู้ชมทุกท่านครับ เรื่องของ softgel เนี่ยนะครับข้อดีก็คือนะฮะเขาสามารถดูดซึมได้ดีกว่าแคปซูลนะถึง
ค่ะ อืม
สาม เท่าเลยทีเดียว
โอ
และ softgel นี้นะฮะทำจากพืชฮะ
้
เพราะฉะนั้นคนที่แพ้อาหารทะเลทานได้นะฮะ
ค่ะ
ใครก็ตามนะครับผมที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับเป็นอิสลามเนี่ยนะครับสามารถทานได้
อืม ค่ะ รับประทานเพียงวันละหนึ่งซอฟเจลเท่านั้นเลย
อ่า นะครับมาไปทานพร้อมกันครับคุณผู้ชมครับ
นี่เลย
แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ รีบสั่งซื้อเป็นไง
นี่พี่สองพูดแป๊บเดียวคือกลืนลงไปแล้ว
ขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับนะ
นี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมอย่างที่บอกไปเลยคุณผู้ชมค่ะว่าเป็นยี่ห้อที่รับประทานง่ายมากๆและเพียงพอแค่หนึ่งซอฟเจลต่อวันเท่านั้นเอง
อือหือ แค่จิบน้ำอย่างกับนางเอกละครหนังไทย
จริงๆถูกต้องค่ะ
โอ้โห แล้วกลืนลงไปง่ายมากจริงๆฮะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูกระดูกและข้อเข่าเสื่อม AB Soft Gel Total Oil กระปุกละ สามสิบ ซอฟเจล ราคาปกติกระปุกละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้พิเศษครับ ถ้าสั่งซื้อ สอง กระปุก รับฟรีทันทีอีก หนึ่ง กระปุก ถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการทันทีตอนนี้ รับเพิ่มแบบพกพา ซองละ สี่ ซอฟเจล อีก สาม ซอง มูลค่าซองละ หกสิบเก้า บาท รวมทั้งสิ้น เจ็ด พันเจ็ดสิบเจ็ด บาท อย่างที่บอกว่าวันนี้พิเศษจริง ๆ ครับ ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้เราให้เป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ at Rabbit shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
อยู่กับผู้ใช้จริงในผลิตภัณฑ์นี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่า เป็นแม่สาว สองพัน ปีที่เจอกี่ปีเจอกี่สิบปีคุณผู้ชม
อ่า ครับ
ดูสวยสุขภาพดีแข็งแรงแต่ใครจะเชื่อเลยว่าถ้าไม่มาถามไม่มาคุยกันคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพข้อเข่าถึงขั้นที่ว่าแทบจะล้มหมอนนอนเสื่อแทบจะกลับมาทำงานไม่ได้แต่วันนี้ค่ะด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำให้สาวสวยคนนี้วันนี้ได้มาบอกต่อกันต้อนรับเลยดีกว่านะคะแขกรับเชิญของเรากับคุณบลูค่ะพิตินันท์คงฉิมสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พี่บูสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สดชื่นมาก
สดชื่นสวยขนาดนี้
ประเด็นอย่างนี้คือตอนเรียนมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ซึ่ง สามสิบ ปีที่
ครับ
อืม
แล้วไปเดินตลาดนัดเนาะแล้วมอเตอร์ไซค์อะค่ะเขามาชน
ค่ะ
พอชนปุ๊บเนี่ยเข่าเราเนี่ยมันเดาะลงไปเลย
อ่า
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือรู้สึกว่าอ่ะตอนนั้นเราอายุ ยี่สิบ ต้นๆเนาะ
อ่
มันก็
ค่ะ
า
ไม่เป็นไรแต่มันสังเกตได้เลยว่ามันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตลอด
ค่ะ
ผ่านไปเป็น สิบ ปีสมัยนั้น
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้น สิบ ปีมาเป็นดีเจเจอกับสอง
อ่
ค่ะ
แล้วสถานีนั้นไม่มีลิฟต์พี่เริ่มปวดเข่าโดยเฉพาะสองเพราะเพราะจะใกล้เคียงกัน
า อ่า ผม
ค่ะ
แล้วปวดมาตลอดจนตอนนี้อายุจะ ห้าสิบ เมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะอาหารเสริมมันไม่มี
อืม
อื
ประสิทธิภาพเลยไม่กล้า
ค่ะ
มฮะฮะฮะ
กินนะคะแล้วก็พอมันเริ่มอายุเยอะขึ้นเรารู้สึก แต่ด้วยหุ่นเนี่ยเราจะไม่ค่อยดูแลตัวเอง และปรากฏว่าพอไปตรวจเลือดคอเลสเตอรอลสูง
ว้าย
ความดันสูงไขมันสูงนี่คือการเข้าใจผิดของคนตัวเล็กพอจะไปออกกำลังกายไอ้ขาก็ก๊อบแก๊บ
ใครจะไปเชื่อ อ๋อ
แล้วหลังๆเลยค่ะเนี่ยนิ้วเนี่ยล็อก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารมันล็อก
<laughs> ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะเลยพี่บู
สวัสดีทั้งวัน
อ่าครับ
จ๋า
เป็นทุกคน
อืม
ทำยังไงนวดก็ไม่ใช่ไม่ใช่
มาแก้ที่ปลายเหตุ
มัน
อ่
อ่ะคุณผู้ชม
แค่ปวด กิน
า
อ่า
แคลเซียมก็รู้สึกอีก
อ่า
กินให้กินนมท้องเสียอีก
ครับ อ่า
ค่ะ
แล้วก็เลยมาคุยกันจะบอกนะคะนี่ย้ำนะหลายคนนึกว่าพี่บัวเป็นผู้ใช้อย่างเดียวพี่บูเป็นคนเริ่มต้นในการคิดค้นผลิตภั
เอาละโอ้โ
ว้
ณฑ์ตัวนี้กับทีม
ห
าว
งาน พี่บูเป็นส่วนหนึ่งในบริษัทด้วย
ครับ
อืม
ทีนี้อย่างที่เราเห็นค่ะว่าพอหลายคนรู้สึกว่าน้ำมัน
ครับ
อืม
พอพูดถึงน้ำมัน
กลัวเลย
หลายคนกลัวอ่า
อ่
อ่า
เห็นไหมเห็นไหมพอพูดถึงว่าให้กินน้ำมัน
า
ค่ะ
อ่ะคนจะเข้าใจว่ากินน้ำมันเอาเขาให้ลดไขมันให้ไปกินน้ำมันยังไงคุณขาน้ำมันมันมีไขมันดีมันมีไขมันเลว
เออ ค่ะ
อืมฮะฮะ
ไอ้ที่เห็นทั้งหมดเนี้ยคือไขมันชนิดดีไขมันชนิดดีจะช่วยลดและเผาผลาญไขมันชนิดเลว
อืม
อ่
ได้ด้วย
อ่
นะคะแล้
า
า
วช่วยลดคอเลสเตอรอลเมื่อกี้มีน้ำมัน Evening Primrose
ค่ะ
ครับ
เชื่อไหมเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วพี่บัวสิวเต็มหน้า สิวสิวเต็มเยินเยินเยินแล้วก็เคยไปกินเฉพาะน้ำมัน
ครับครับ
Evening Primrose อย่างเดียว ซึ่งต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ อา
ผิวดีมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จางหายไป
อา
และฉะนั้นเนี่ยนวัตกรรมน้ำมัน Evening Primrose มีมายาวนานและไว้ใจได้
ครับครับ
แล้วบ้านเราก็เริ่มมาฮิตน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
อาใช่
ซึ่งน้ำมันมะพร้าวเนี่ยถ้าเมื่อก่อนจะต้องกินเนี่ยต้องตักเป็นแล้วกินอย่างเงี้ยไหวไหม
ขวดหนึ่งอะเล็ก
ค่ะ
อืม
นิดเดียวเองนะสี่
อา
ใช่
ร้อย
ใช่คือกว่าจะได้มาเป็นน้ำมันทุกอย่างเนี่ยมันใช้ปริมาณสูงมากหลายคนบอกว่าโอ๊ยที่เห็นสารสกัดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวฉันกินที่บ้านก็ได้
อา ค่ะ
ครับ
ทำไมเราถึงเรียกสกัด เพราะว่ามันต้องใช้ปริมาณเยอะถึงสกัดลงมาเป็นน้ำมัน
อืม
อ๋อ
เมื่อกี้ช่างแต่งหน้ายังบอกพี่จะห้าสิบจริงเหรอ
ครับ
ใช่ไม่มี
จริง
เออส
ใครเชื่อเลยอะคุณผู้ชม
จริงๆห้าสิบจริงๆแล้วห้าสิบแบบไม่ฉีดด้วยนะคะผิวธรรมชาติเพราะ
โอ้โ
นี่
ว่า
ฮ
เราเน้นกินน้ำมันพวกนี้ย้ำนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาน้ำมันพวกนี้เป็นน้ำมันดีฉะนั้นใครมีปัญหาอย่าว่าแต่ข้อเข่าเลยไหล่เนี่ยปวดนานๆอ่ะที่เขาชอบพูดเอ็นยึดเอ็นตึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
พอไปนวดกลับมาปวดกว่าเดิมปะ
ปวดปวด
อา
ปวดกว่าเดิมเพราะเขาต้องขุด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 ค่ะคุณรู้ไหมว่าเซซามีนเนี่ยช่วยลดการอักเสบของเนื้อเยื่อข้อต่อได้อย่างดีฉะนั้นเวลาเดินก็จะเดินได้อย่างดี
ปวด โอ้โฮครับ อ๋อ ครับ
ค่ะ
น้ำมันดาวอินคาเมื่อก่อนไม่เคยรู้จักนะ
ครับครับ
ค่ะ
แต่พอมาศึกษานี่เลยคอเลสเตอรอลเพราะคนไทยอ่ะเป็น เอ็น ซี ดี เอส เยอะคืออะไรไขมันความดันคอเลสเตอรอลหัวใจ
ค่ะ โละแพ็กเกจเลย
อา
แล้วคนชอบคิดว่าโรคแบบนี้จำเป็นต้องเป็นเวลาอายุเยอะไม่ใช่นะ
ค่ะ อ
ครับ
นี่ก็เยอะแล้ว
า
ๆครับ
นะคุณดูแลรักษาตัวเองได้
ค่ะ
น้ำมันรำข้าวเรื่องผิวด้วยเรื่องหัวใจเรื่องคอเลสเตอรอลด้วย
อืม ค่ะ
flaxseed เอยนะคะน้ำมันงาน้ำมันงาจากขี้ม่อนรู้จักปะ
อือฮึ
ค่ะนี่เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
น้ำมันงาขี้ม่อนเนี่ยมีวิตามิน บี นะคะมีโอเมก้าสามโอเมก้าหกช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ
อืม ค่ะ อ๋
อ๋
แต่จะบอกนะ
อ
อ
บางคนน่ะกินตอนเช้าเห็นสองคนขอกินหน่อยนะเมื่อ
ค่ะ
ได้เลยได้เลย
กี้ยังไม่ได้กิน
โอ้ได้เลย
ครับ
เลยอ่ะ
เดี๋ยวให้คุณบูรับประทานบ้างคุณผู้ชมค่ะนี่
เออ นี่
ครับ
คือเป็นหนึ่งในผู้คิดค้นร่วมกระบวนการเรียกว่าพี่บูเนี่ยเป็นคนที่เอาปัญหาของตัวเองนะคุณผู้ชมค่ะคิดแล้วว่าโอ้โหต้องสิ่งนี้แหละตอบโจทย์รวบรวมทุกสารสกัดและทานง่ายมาก
อืม คือทานได้เลยนี่กินน้ำแค่อึกเดียว
อืม
อีกเดียว
แล้วอย่างที่บอกนะคะหลายคนเมื่อก่อนยุคก่อนอีก
ครับ
เพราะพี่บูเชื่อคนที่มีปัญหาข้อต่อกระดูกอะคือสี่สิบ
ค่ะ
ห้าสิบ หกสิบแต่เอาเหอะสามสิบต้นต้นยี่สิบต้นต้นเดี๋ยวนี้ก็ก๊อบแก๊ปแล้วนะ
อืม
โอ้โฮ
ค่ะ
ก๊อบแก๊ปนะ
ครับ
เพราะว่าเราอะใช้ภาวะความเครียด
แย่เลย
จริงๆค่ะ
คุณ softgel ตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะเขาจะทำจากพืชล้วนๆ
ค่ะ
ฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะกินเข้าแล้วดูดซึมได้ง่าย
อ๋อ
อืม
แต่รู้ไหมในวัยพี่บัวเมื่อก่อนมีอีกปัญหาหนึ่ง
ค่ะ
ตื่นเช้าเนี่ยเราจะหงุดหงิดเพราะเรานอนหลับไม่สนิท
อ๋
อ๋
นอน
อ
อ
หลับไม่สนิทเป็นแม่แม่ทุกคนนอนหลับไม่สนิท
ค่ะ
คือเหมือนหลับไม่ลึกเนาะพี่บูใช่ไหม
ทั้งหมด หรือแม้แต่น้องๆอย่างเงี้ยเครียดกลางวันอ่ะเครียด
ครับ เออ
สะสมอืม
ยก เรานิสัยเราชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเนาะเวลาเราฟังเรื่อง
อาครับครับต้อง
ต้องรู้
คนอื่นแล้วเราสนุกแต่มันติดหัว
ติดตามครับ อา
อา
แล้วมันนอนไม่หลับแต่บางทีบางคนก็นึกว่าเพราะนอนไม่หลับเพราะเครียดอย่างเดียวมีสาเหตุอย่างนี้ด้วยนะคะ
อา ค่ะ
พอเวลาเราเครียดค่ะกล้ามเนื้อของเรามันจะเกร็ง
อ
ครับ
พอกล้ามเนื้อมันจะเกร็งมันทำให้เกิดการไม่ผ่อนคลาย
า ค่ะ
คุณรู้ไหมว่า AB Softgel ตัวนี้ถ้าคุณกินเนี่ยนะคะ Total Oil เนี่ยเขาจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเอ็นต่างๆโคตรหลับลึก
อืม
จริงเปล่าเฮ้ยโอ้โฮผมต้องการมาก
โอ้โฮอันนี้ดีมากเลย
นี่
เลยอันเนี้ย
โอ้โฮ
หรือสายออกกำลังกาย
ค่ะ
ครับ
สายออกกำลังกายคุณรู้เปล่ากระดูกข้อต่อบางคนอยากออกนะแต่ไปออกปุ๊บวันเดียวเมื่อย
ครับๆอา
อา
ปกติกินวันละเม็ดนะ ถ้าใครนอนยากก็กินอีกเม็ดก่อนนอน แต่ถ้าวันนั้นออกกำลังกาย
ค่ะ
ไปปีนเขา ไปนั่งสมาธินานๆ สองสามเม็ดก็ได้ตื่นขึ้นมาตอนเช้านั่งสมาธิได้ต่อ
อ๋อเหรอโอ้โหดีจัง
โอ้โห
แล้วหลายคนบอกว่าอุ๊ยอาหารเสริมกินระยะยาวจะเป็นยังไง
อืม
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ขาให้ดูอีกที
นะฮะ
ให้ดูอีกที อย่างอื่นใช่อาหารเสริมแต่ทั้งหมดเนี่ยคือพืชล้วนๆที่สกัด
อ๋
ค่ะ
มา
อ
ฉะนั้นทั้งหมดในเม็ดนี้คือน้ำมันพืชกินได้สบายใจจ้า
อ
นี่เลยนะคะและต้องบอกเลยว่าให้พี่บูได้บอกเลยว่าพอตัว
ืม
ค่ะ
เองหลังจากที่ได้รับประทานไป
ค่ะ
สิ่งที่มันแตกต่างเลยที่เกิดขึ้นกับสุขภาพของเราคืออะไรคะพี่บูที่เห็น
อยากอยากดูไหมอยากดูไหม
ได้เลยอยากดูให้เห็นกับตาเนื้อพี่บู
อ่ะกว้างกว้างอ่ะเดินแล้วนะเออไปข้างหน้านะ
โอเค นี่เลยพี่บูโชว์สเต็ปเลยด้านหน้า
ไปข้างหน้านะ ไปข้างหน้านะ
เออ
อ่ะคุณผู้ชมดูหลายหลายคนบอกว่าฉันข่ออายุเลขห้าแต่ขอฟิตเปรี๊ยะแบบนี้ได้ไหม
นี นี่นี่นี่อ่ะ มานี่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 เออมานี่
ยืนตามนี้เลยเหรอคะได้ค่ะ ยังไงคะพี่บู
ย้ำนะคะว่านี่คืออายุใกล้จะห้าสิบ
อืม อ่ะ
ครับ
ส้นสูงทำพร้อมกันนะทำพร้อมกันนะคะอ่ะ
ค่ะ โอ้โหพี่บูแล้วหนูจะไหว
ย่ออย่างเงี้ย
โอ้โหแล้ว
อยู่อย่าง
ไหมอ่ะ
รองเท้าแล้วส้น
เงี้ยอ่ะอยู่
โอ้โห
เข็ม
อย่าง
โอ้โห
ด้วยพี่โบ
เงี้ยอ่ะยาวอย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้โหพี่บู
อ่ะลงอีกอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ลงอีกปะเห็นไหมเราสามารถขยับเขยื้อนได้
ตายแล้ว
เป็น
โอ้โห
เมื่อก่อนเนี่ยเข่ามีปัญหามากอ่ะเห็นปะ
ไงบ้างครับ
โอ้โหคุณผู้
เห็นปะ
โอ้โห
ชม
เห็นปะขึ้นได้ปกติเลยเห็นปะ
ย่อว่าไม่ ย่อว่าลุกไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ใช่หรือว่านั่งแล้ว
พี่โบครับเป็นไงบ้าง
นี่
ก็ขึ้นอย่างนี้ได้เลยเห็นปะ
ครับ เป็นไงบ้างครับพี่
ให้พี่บูได้ฝากถึงคุณผู้ชมเลยว่าวันนี้ใครบ้างที่ต้องซื้อตัวนี้รับประทานค่ะ
บอกเลยนะหมดยุคของการว่าเดี๋ยวพอฉันอายุเยอะขึ้นลูกหลานที่ไหนจะมาดูแล
อ่า
อื ม
ตัวคุณเองนั่นแหละต้องดูแลตัวคุณเองค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หมดยุคคำว่าอาหารเสริมมันน่ากลัวใช่ถ้ามันเป็นสารสกัดที่เราไม่รู้จัก
อ่า
แต่นี่ดูนะเป็นน้ำมันจากเก้าชนิดซึ่งเป็นน้ำมันที่เรารู้จักอยู่แล้วแต่แค่เขาสกัดมาทำให้กินง่ายแล้วถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองนะคะคุณก็จะซึมเศร้าเพราะไปไหนก็ไม่ได้ร่างกายก็ไม่
อืม อืม อืม
โอ้โห
สบายใจอยู่แต่บ้านคุณดูนะจะห้าสิบยังใส่ส้นสูงได้เดินไปไหนมาไหนก็มีคนรู้โอ๊ยพี่บูโอ๊ยพี่บู
ครับ
อืม
เราเราเรารู้สึกสบายใจอะวัยนี้
ใช่ค่ะ
ฮะ
ต้องการการชมอะเข้าใจว่า
อ่
เออ
นึกออกว่าเรา
า
จริงฮะ
สบายใจ
วันนี้คุณจะหายได้อาการดีขึ้นได้สุขภาพดีขึ้นได้นะครับและ Rabbit shopping มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูกระดูกและข้อเข่าเสื่อม AB Softgel Total Oil รวมน้ำมันสกัดเย็นถึงเก้าชนิดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่สดสะอาดบริสุทธิ์ทุกหยดครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะและที่สำคัญวันนี้คุณผู้ชมค่ะโปรโมชั่นของเรานะคะพิเศษสุดๆเลยกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูกระดูกและข้อเข่าเสื่อมกับ AB Softgel Total Oil วันนี้คุณผู้ชมได้ไปจำนวนหนึ่งร้อยสอง softgel ทานกันยาวๆทานกันต่อเนื่องได้ถึงสามเดือนเต็มๆให้คุณจ่ายแค่ในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห ตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่บูต้องบอกเลยว่าตอนนี้คอลเซ็นเตอร์บอกว่าสายแน่นมาก
โอ้โหฮะฮะ
ไม่แปลกใจไม่แปลกใจเลย
ๆอ่า
เพราะว่าตอนพี่ซื้ออาหารนะคะตอนที่แรกๆตั้งราคา
ครับ
ค่ะ
ดูนะหนึ่งกระปุก สองพันสองร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
คือจริงๆก็คุ้มแล้วนะ
อืม
เมื่อกี้เรายังพูดเลยเออมันคุ้มนะ
ครับ
ใช่เพราะสาร
เหมาะกับ
นะคะ
สกัด
คุณภาพ
แต่วันนี้โปรยังไงนะโปรยังไงนะ
มันอัดแน่น โอ้โห วันนี้ต้องบอกเลยว่ารับประทาน สาม เดือนเต็มๆ คุณผู้ชมค่ะให้จ่ายแค่พี่บัวนี่กั้นหายใจเลยนะ
อ๋อ
ต้องบอกเลยว่าทางผู้ผลิตจะเป็นลมแล้วคุณผู้ชมเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ฮะ
บาท
ใช่
โอ้โ
คุณผู้ชม
ใช่
ห
ที่มือพี่สองเลย
และสำ และสำคัญที่สุดเนี่ยนะคะพกพาไปได้ด้วย
ดี
นี่ไง
ปกติพอเป็นกระปุกอย่างเงี้ยเวลาเราจะไปไหนเนี่ยเรารู้สึกเออเดี๋ยวมันอยู่ในรถเดี๋ยวมันร้อน
อ่าอ่า
ครับ
แต่แบบเนี้ยพกไปได้ไปปฏิบัติธรรมไปหา
ดี
อืม
คนนู้นคนนี้หรือไปออกกำลังกายพกแบบนี้ไปได้เลยนะคะ
โอ้ดีเลย
ค่ะคุณผู้ชมพอพี่บลูพูดอย่างนี้
ครับ
ตุนได้ตุนเลยแม่ ต้องบอกเลยว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของสุขภาพของเราทุกคนมากๆเลยและในมือพี่สองคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ
นี่ฮะ
ค่ะซูมไม่เห็นจะชัดว่าจำนวนที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมด วันนี้คือโปรโมชั่นพิเศษที่ให้เฉพาะ Rabbit shopping พี่บูบอกว่าหมดแล้วหมดเลยนะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากดูแลตัวเอง
อืม
โดยเฉพาะช่วยในเรื่องของการนอนหลับ
อ่า
ซึ่งเดี๋ยว
ค่ะ
ฮะ
นี้หลายๆคนติดโซเชียลนอนไม่พักผ่อนไม่เพียง
ครับ
ค่ะ
พอตัวนี้ช่วยได้สองเม็ดก่อนนอนได้อีกด้วยนะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้วันนี้ขอบคุณพี่บลูมากๆเลยที่มามอบโปรโมชั่นรวมถึงมาบอกเล่าประสบการณ์ให้เราฟังค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่บูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหแต่คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ยังปล่อยสายให้เพราะพี่บูบอกว่าสวยและใจดีวันนี้ให้ทั้งทีตุนได้ตุนโทรได้โทรยังโทรได้อยู่นะคุณผู้ชม
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้สองน้องไพลี่นะครับผมและพี่บูนะขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
AB Softgel Total Oil มันรวมอยู่ใน softgel เม็ดนี้เลยนะคะ ทานยังไงก็วันละหนึ่ง softgel เท่านั้น หนึ่งกระปุกเนี่ยทานได้ สามสิบ วัน เพราะมันมี สามสิบ softgel ถ้าเกิดสัมผัสแรกที่คุณทานไปเลย สามสี่ วันแรกเนี่ยนะคะ ทานไปปุ๊บนะคะ เราจะหลับลึกตื่นมาสดชื่น สบาย ทำงานคล่องตัว และไอ้ที่เราปวดข้อปวดเข่าของเรานะ ที่เราเดินเยอะๆ หรือว่ามันจะต้องใช้ร่างกายหนักๆเนี่ยนะคะ พวกข้อเข่าของเราเนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะรู้สึกค่อยๆดีขึ้น และที่สำคัญนะคะ เพราะน้ำมันมันเยอะเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม มันจะทำให้สมองของเราเนี่ยนะคะ ดีนะคะ สายตาของเราเนี่ยชัดใส เพราะฉะนั้นหลายๆคน อุ๊ย ถ้าเกิดว่าจะเป็นเบาหวานคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดมันทานได้ไหม ทานได้ เขาช่วยบำรุงด้วยนะคะ คุณผู้ชม เมย์อยากให้หลายๆคนนะคะ ได้ลอง เพราะว่าเป็นซอฟต์เจลที่เม็ดเล็ก ทานง่าย
AB Softgel Total Oil ค่ะ ได้ทานมาสักระยะหนึ่ง แล้วปรากฏว่าไปพบคุณหมอ น้ำตาลจากที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ลดเหลือ หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ รู้สึกว่าทานแล้วโอเค แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มั่นใจค่ะ ว่าช่วยเบาหวานในระดับหนึ่ง
วันนี้คุณจะหายได้อาการดีขึ้นได้สุขภาพดีขึ้นได้นะครับและ Rabbit shopping มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูกระดูกและข้อเข่าเสื่อม AB Softgel Total Oil รวมน้ำมันสกัดเย็นถึง เก้า ชนิดจากธรรมชาติแท้ ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่สดสะอาด บริสุทธิ์ทุกหยดครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟื้นฟูกระดูกและข้อเข่าเสื่อม AB Soft Gel Total Oil กระปุกละ สามสิบ ซอฟต์เจล ราคาปกติกระปุกละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้พิเศษครับ ถ้าสั่งซื้อ สอง กระปุก รับฟรีทันทีอีก หนึ่ง กระปุก ถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการทันทีตอนนี้ รับเพิ่มแบบพกพา ซองละ สี่ ซอฟต์เจล อีก สาม ซอง มูลค่าซองละ หกสิบเก้า บาท รวมทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ด บาท อยากจะบอกว่าวันนี้พิเศษจริง ๆ ครับ ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้เราให้เป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือแอดไลน์ at Rabbit shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ